บาง3-4-5 มื้อที่ผ่านมานะครับมี เจ้าของแมคโครนะครับถึงเพิ่นมีการขุดนะครับขุดแช่นนะครับขุดแช่นพอมีโครงการที่เฮ็ด เกี่ยวกับฐานสูบน้ำบัดยังจมนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ขุด ขึ้นมาไว้นะครับเพิ่นสันนิษฐานว่าเป็นไม้พะยุงเพิ่นก็บ่กล้าไปขายบัดนี้เพิ่นเลยก็โทรหาผมบัดนี้ โทรหาผมผมก็เลยว่าเอ้า ก็เลยว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่7วางไดบ่ผู้ใหญ่ไพศาลเจ้าของพื้นที่เพิ่นบ่วางไดเพิ่นว่าจังซั่นเดี๋ยวผมสิโทรคุยกับอันยาซ่าเด้อยาซ่าคืออยู่วัดใหม่สามัคคีนะครับ ผมก็เลยโทรหาเพิ่นว่ามีผู้เพิ่นเอาไม้ขึ้นเด้อ ต้นใหญ่อยู่ก็เลยว่าจังซี่บัดนี้ยาซ่าก็ว่าจังซั่นเดี๋ยวสิชวนพระครูไปเบิ่งดอกนะพระครูก็คือพัดนี่ล่ะไปเบิ่งวัดกลางเฮานี่ล่ะเพิ่นก็เลยไปเมื่อวานนี่ล่ะไปเมื่อวานนี่ไปเบิ่งนะครับไปเบิ่งอยู่ที่สถานที่กุดแช่นนั่นล่ะหม่องเพิ่นสิเฮ็ดฐานสูบน้ำนั่นล่ะนะครับโครงการประมาณ200 ล้านนะครับเพิ่นกำลังเฮ็ดนะครับ หลังจากนั้น มื้อเช้านี้นะครับมื้อเช้านี้เพิ่นไปเบิ่งเมื่อวานนี่ล่ะมื้อเช้านี้เพิ่นมีรถแมคโคร รถอันดำใหญ่นะครับใส่ไม้มาลงนี่ล่ะมื้อเช้า คือมาลงนี่ล่ะ จากสันนิษฐานกับว่าท่านคุยกันว่าเป็นไม้ยังไง สันนิษฐานก็ว่าไม้ มันไม้แค้นนี่ล่ะ
ไม้แคนคือไม้
ไม้ตะเคียนนี่ล่ะ
ตะเคียน
แม่นครับผมจากกุดแช่นนี่ล่ะขึ้นมาจากกุดแช่นเท่านี้
ขนาดความยาว
ความยาวประมาณ10 เมตรได้อยู่ครับ10 เมตรตัวรอบตัวพระท่านวัดอยู่
ก็เป็นโค้งๆเนาะ
ครับผมนี่แหละ
โค้งๆลักษณะไข่
ครับ
พญานาค
ครับแต่ว่าเหลืออีกอยู่ เหลืออีกอยู่กำลังสิไปคุยกันว่าจะเอาขึ้นมาอีกอยู่
ส่วนในส่วนกลาง
จะเป็นส่วนกลางส่วนปลายไปอีกครับ ต้นนั้นที่ ยาวแต่ว่าบ่ใหญ่ปานนี้ อาจจะเป็นท่อนต่อกันไปจากตอนอยู่นอกเขตของเพิ่นที่ขุดก็เลยคุยกับเพิ่น
รักษาไปวัดนะครับ
ครับเอาไว้วัดนี่ล่ะสักก่อนนะครับต่อไปก็อาจจะมีการสร้างสถานที่เพิ่นอยู่นะครับซึ่งมื้อนี้ก็กำลังสิแต่งนะครับเครื่องกระยาบูชาในการที่จะอัญเชิญเพิ่นมาประดิษฐานอยู่วัดท่ากลางเฮานี่ล่ะนะครับซึ่ง ต่อไปอาจจะ มีสาธุชนนะครับเพิ่นมากราบไหว้มาบูชาก็เป็นเรื่องปกติเนาะเรื่องธรรมดานะครับ ซึ่งทางวัดเฮากับคณะกรรมการนั่นนี่กำลังจะเตรียมนะครับในการที่จะ ยกเพิ่นไว้นะครับซะก่อนนะครับหลังจากนั้นจังสิเฮ็ด สถานที่เพิ่นอยู่เป็นถาวรนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าแม่ตะเคียนเนาะชาวบ้านก็เรียกว่าตะเคียนครับ